สวัสดีค่ะ ชื่อเฟชชี่นะคะ ที่หนึ่งศิลป์เกาค่ะ
ตอนนี้ความรู้สึกเป็นอย่างไรครับ
ก็ก็ดีใจที่ติดค่ะ
เมื่อคืนเมื่อวานเครียดไหม
นิดนิดนึงค่ะ
นิดนึงแบบว่าอุ้ยเมื่อไหร่มันจะมันจะประกาศสักทีใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ก็ลุ้นนิดนึง
พอประกาศปุ๊บก็คือแบบอ่ะฉันที่หนึ่งตามคาดหรือเปล่า
ใช่ ไม่ไม่ไม่
อ๋อไม่ตามคาด
ไม่ตอนแรกคิดว่าจะไม่ติด
จริงเหรอทำไมอ่ะ
รู้สึกว่าข้อสอบมันง่ายไปนิดนึงก็เลยอาจจะ
อ๋อรู้สึกเอ้ยรู้สึกข้อสอบมันง่ายไปนิดนึง
อาจจะอาจจะทำผิด
ก็เลยกลัวว่าแบบว่าเอ้ยเพื่อนจะทำคะแนนได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ก็แบบทุกคนทำได้
เออ เข้าใจได้เข้าใจได้ เคยเรียนคอร์ส ENCONCEPT ปะ
เคยเรียนซื้อเป็นแพ็ค
อ๋อซื้อเป็นอ๋อซื้อเป็นแพ็คไว้แล้วชอบอะไรใน ENCONCEPT บ้าง
ก็ชอบที่พี่ๆเขาสอนแบบค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไป ไม่ใช่แบบโบ้มทีเดียวก็ค่อยๆเข้าใจ
อ่าโอเคนะฮะขอบคุณมากครับ เก่งมากยินดีด้วยนะครับ